เขาคิดจะทำยังไงกับคุณต่อจากนี้ โอ้ จริงๆแล้ว เขาอยากที่จะเข้าหาคุณนะ แต่เขามีความรู้สึกว่า เขาไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ เขาดูว่า คุณเป็นคนที่ ดูแลตัวเองได้ดี คุณอาจจะเป็นคนที่ คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น เป็นคนตรงๆ เป็นคนที่บางครั้งเขาดูคุณเข้มแข็ง และแข็งแกร่งมากๆเลย มีความตรงไปตรงมาและยุติธรรมค่อนข้างสูง นั่นทำให้เขารู้สึกว่า เกรงเกรงคุณนะ รู้สึกเกรงเกรงแล้วก็เกรงเกรง <coughs> เกรงใจอะไรแบบเนี้ย แต่เขาแอบไป คิดแอบไปฝันนะ ว่าเขาอยากจะได้ใช้เวลาอยู่กับคุณ เขาอยากกอดคุณ แล้วก็ มีความสัมพันธ์แบบสนิท แนบชิดกับคุณด้วย เขามักจะชอบแอบดูคุณ โดยที่ไม่ให้คุณรู้ตัว เขาไม่ค่อยกล้ากับคุณสักเท่าไหร่ เขาอยากไปพาคุณไปเที่ยว แล้วก็แบบ มีไปกับเพื่อนฝูงด้วย เขาคิดว่าเขาจะเริ่มเดินหน้าเข้าหาคุณละ เขาอยากที่จะ จับเข่าคุยกับคุณให้รู้ไปเลย ว่าเขารู้สึกอย่างไร เขาบอกตัวเองว่าเขาต้องกล้าสิ เขาต้องกล้าที่จะบอกความจริงกับคุณ ว่าคุณรู้สึกอย่างไร แต่ทุกครั้งที่เขาเจอคุณน่ะ เขาก็รู้สึกปอดปอดทุกที เขามองว่าคุณอยู่สูงกว่าเขามากเลย จนเขาไม่กล้าอีกแล้ว เขาอยากจะเข้ามาดูแลคุณนะ คุณจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม จะเห็นหรือไม่เห็นก็ตาม จริงๆแล้วเขาไม่ค่อยอยากให้ เขาก็ไม่ค่อยอยากแสดงตัวสักเท่าไหร่หรอก คือเขาไม่ค่อยกล้ามากกว่า เขาอยากจะบอกความในใจแต่เขาไม่ค่อยกล้า บางครั้งเขาอาจจะแอบทำสิ่งดีๆให้กับคุณนะ เช่น อาอาจจะซื้อของมาให้คุณบางอย่าง แล้วก็อาจจะแอบวางไว้หรือว่าส่งข้อความดีๆหาคุณ โดยที่คุณอาจจะไม่ค่อยรู้ตัวด้วยซ้ำ เขาอยากที่จะให้คุณเนี่ยเหมือนกับ อืม ลดในเรื่องของ เขามองว่าคุณอาจจะดูเย่อหยิ่งก็ได้นะ เขาอยากให้คุณ เอ่อ ลดความเหมือนกับ ความมั่นใจในตัวเองลงบ้างอะไรแบบเนี้ย อืม เพราะนั่นมันทำให้เขาอะรู้สึกว่าคุณอยู่สูงแล้วเขาก็ไม่กล้าเข้าหา เขาชอบมองตัวเองว่าอยู่ต่ำกว่าคุณตลอดเลย เขาอยากให้คุณรู้ความในใจแต่ก็ไม่กล้าทำอะไรมากจริงๆ เขาอยากที่จะแสดงความรักกับคุณนะ ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง มันยังวนเวียนอยู่ในหัวเขา ว่าเขาจะต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างกับคุณ